ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งนกไก่นาต่อเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้องดีดีพี่น้อง นกเพิ่นสุดยอดเลยครับ เมื่อวานเพิ่นไปต่อมาได้สองตัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ โอ้ แจ๋วขนาดเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยครับนี่ ฮ้องดีขนาดพี่น้องนี่ นกตัวนี้ก็ 3-4 ปีแล้วครับตัวนี้ เพิ่นเลี้ยงแต่ตัวน้อยๆ พุ้นล่ะพี่น้อง จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ไปนี่จากแล้วครับ